สวัสดีค่ำคืนวันอาทิตย์แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน ปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายณอินดอร์สเตเดี้ยมหัวหมากประเทศไทย ผลการแข่งขันในวันนี้เป็นไปอย่างดุเดือด เริ่มจากรอบชิงอันดับ สาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมชาติบราซิลพ่ายให้กับโปแลนด์ไปอย่างน่าเสียดาย สองถึงสาม เซต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า และ เก้าถึงสิบห้า ส่งผลให้โปแลนด์คว้าอันดับ สาม ไปครองได้สำเร็จ และในที่สุดก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติอิตาลีโชว์ฟอร์มสุดยอดเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบ ยี่สิบห้า คว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสี่ ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติอิตาลีและทีมชาติโปแลนด์ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ